คุณพัสลาพรพลพานะคะ จากอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ นางกันพิรมวรรณโรนะคะอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านวีสุดาสังขคุณอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ค่ะ นายสายันพันมณีค่ะ จากอำเภอสทิงพระค่ะ นะคะสำหรับท่านต่อไปนายธรานนท์เพชรสกุลอำเภอนาหม่อมค่ะ คนดีศรีวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็ได้ทำงานเพื่อสังคมอย่างสุดความสามารถเลยนะคะ ไปนางเอกจิตราจันจิตจริงใจจากอำเภอจะนะค่ะ ต่อไปนะคะ นายเจือเพชรสุขจากอำเภอจะนะค่ะ นายสาธิตยอดเกลี้ยงค่ะ จากอำเภอรัตภูมิค่ะ
เข้าสู่สุดยอดไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ของหาดใหญ่ท่าน ขอให้มีความสุขกับการเข้าใช้บริการจากเรา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ไปนะคะ ขอเชิญนายสอนชัยบุญมากจากอำเภอควนเนียงค่ะ
Leading shops inside five stories of shopping complex in modern and attractive design. Each zone was designed with unique for different shopping environment. Also to be center of entertainment activity, outdoor space, IT center,
ต่อไปนะคะ ขอเชิญนายจิตเอื้อเหลือจากอำเภอควนเนียงค่ะ
Providing new experience to all shoppers. Hope all of you be happy with our service.
เนายสมคิดจิตรัตน์อำเภอคอหอยโข่งค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะนายดอนแก้วรัตนาอำเภอบางกล่ำค่ะ นางหนูวินกุลนินอำเภอบางกล่ำค่ะ ต่อไปนายบุญฤทธิ์บุญรัตนาอำเภอสะเดาค่ะ นางสาวระพีอิสโลอำเภอสะเดาค่ะ นายสวัสดิ์สุดเหลืออำเภอระโนดค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ร้อยตำรวจเอกเสวียนภูมิภักดีจากอำเภอนาทวีค่ะ ต่อไปนะคะนางอมรา รสิตานนท์ค่ะ
สมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลา
อาวรพันละไม้นะคะจากอำเภอสิงหนครค่ะ
กิจกรรมตัวรถต่างๆและการแสดงอื่นๆอีกมากมาย
นะคะ ท่านนางแพ้วสร้อยสิ้นจากอำเภอเทพาค่ะ
ไปแอบเป็นมีนักกิจกรรมมากค่ะ
นางสอนประสิทธิ์จากอำเภอเทพาค่ะ
จัดงาน